กตนขแชร์ สาระน่ารู้กับวห้าแปดหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุได้แจ้งเวียนหนังสือวห้าแปดหนึ่งเรื่องการอนุมัติยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยหกสิบหก วรรคสอง และวรรคห้า โดยมีสาระน่ารู้ดังนี้ การยกเว้นระเบียบ หนึ่งร้อยหกสิบหก วรรคสอง เป็นการเปลี่ยนหลักประกันการเสนอราคาด้วยวิธี e-bidding จากหลักประกันประเภทเช็คหรือดราฟที่ธนาคารเซ็นสั่งจ่าย เปลี่ยนเป็นหลักประกันประเภทเงินสด และการยกเว้นระเบียบ หนึ่งร้อยหกสิบหก วรรคห้า เป็นการปรับที่ต่อเนื่องมาจากวรรคสอง โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ตามที่กำหนดเพิ่มเติมโดยวห้าแปดหนึ่ง หลักประกันที่เป็นเงินสด ซึ่งเงินสด หมายถึงเงินสดสองประเภท คือเงินสดในมือ และเงินฝากธนาคาร การใช้เงินสดในมือหรือเงินฝากธนาคารเป็นหลักประกัน กรณีการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธี e-bidding การใช้เงินสดมาวางหลักประกันการเสนอราคา ให้ใช้ได้เฉพาะเงินสดประเภทเงินฝากธนาคารเท่านั้น และกรณีการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างด้วยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป การใช้เงินสดมาวางหลักประกันการเสนอราคา ให้ใช้ได้ทั้งประเภทเงินสดในมือและเงินฝากธนาคาร ส่วนหลักประกันสัญญา การใช้เงินสดมาวางเป็นหลักประกันสัญญาให้ใช้ได้ทั้งประเภทเงินสดในมือและเงินฝากธนาคาร โดยสามารถตรวจสอบข้อมูลการรับเงินจากรายงานการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากธนาคารของส่วนราชการ เมื่อกระทรวงการคลังแจ้งเวียนวห้าแปดหนึ่ง ส่วนราชการต้องดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง แก้ไขเอกสารการประกวดราคา การจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธี e-bidding และการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป ให้แก้ไขแบบประกาศและเอกสารประกวดราคา โดยแก้ไขเพิ่มเติมรายละเอียดเงื่อนไขตามหนังสือวสองเจ็ดหนึ่งในข้อ ห้า หลักประกันการเสนอราคา สอง ทุกสิ้นวันทำการให้ส่วนราชการตรวจสอบข้อมูลการรับเงินแต่ละรายการ จากรายงานการรับชำระเงินระหว่างวันกับรายการสรุปความเคลื่อนไหวทางบัญชีที่เรียกจากระบบ เค ที บี Corporate Online ให้ถูกต้องครบถ้วน และในวันทำการถัดไป ให้ส่วนราชการตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง จากรายงานสรุปรายละเอียดการรับเงินของส่วนราชการกับรายการสรุปความเคลื่อนไหวทางบัญชีก่อนการนำเงินส่งคลังหรือฝากคลังและให้เก็บรักษารายงานดังกล่าวไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการรับเงินและสำเนาใบเสร็จรับเงินไว้ให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบต่อไป ผู้รับผิดชอบต้องดำเนินการเกี่ยวกับการรับหลักประกันดังนี้ สำหรับหลักประกันการเสนอราคา เมื่อสิ้นสุดวันเสนอราคา ให้เจ้าหน้าที่พัสดุแจ้งให้เจ้าหน้าที่การเงินดำเนินการตรวจสอบข้อมูลการรับเงิน จากรายงานการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากธนาคาร และส่งเอกสารดังกล่าวให้เจ้าหน้าที่พัสดุ เพื่อส่งให้คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือคณะกรรมการดำเนินงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป ใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาคุณสมบัติของผู้อื่นข้อเสนอต่อไป สำหรับหลักประกันสัญญา เมื่อได้รับแจ้งจากผู้ชนะการเสนอราคาว่าได้ชำระหลักประกันสัญญาเป็นเงินสด ให้เจ้าหน้าที่พัสดุแจ้งให้เจ้าหน้าที่การเงินดำเนินการตรวจสอบข้อมูลการรับเงิน จากรายงานการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากธนาคารและส่งเอกสารให้เจ้าหน้าที่พัสดุเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการลงนามในสัญญาต่อไป สำหรับการคืนหลักประกันการเสนอราคาและหลักประกันสัญญา เมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐได้พิจารณาเห็นชอบรายงานผลคัดเลือกผู้ชนะการซื้อหรือจ้างเรียบร้อยแล้วหรือเมื่อพ้นข้อผูกพันแล้วแต่กรณี ให้เจ้าหน้าที่พัสดุแจ้งให้เจ้าหน้าที่การเงินทราบเพื่อคืนหลักประกันการเสนอราคาและหลักประกันสัญญา โดยวห้าแปดหนึ่งใช้บังคับกับการจัดซื้อจัดจ้างที่จะนำร่างประกาศและร่างเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ เผยแพร่เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการหรือจะเผยแพร่ประกาศและเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ในระบบ อี จี พี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ ทั้งนี้เพื่อนๆสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏ และพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ